ขวาวเรานะคะ แล้วก็มีหลายๆอย่าง ซึ่งตรงนี้มีการเดินแบบเดินอะไรด้วย เดินแบบก็ประมาณ 35 คู่นะคะ 70 <laughs> ชีวิตด้วยกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง เราประชาสัมพันธ์ให้ ทุกจังหวัดที่อยู่ในประเทศไทยเรามีโอกาสที่จะมาชมในเรื่องของอำเภอขวาวเรามันมีของดีนั่นคือ ผ้าไหม เราจะนุ่งผ้าไหมเป็นวัฒนธรรมของอำเภอขวาว แล้วก็ ตกแต่งด้วยเครื่องเงินนะคะ แล้วก็สามารถที่มาเดินชมได้ โดยเฉพาะท่านนายอำเภอมาจาก ปัตตานี ท่านก็ส่งให้คุณนายมาช่วย ดูว่าวัฒนธรรมที่นี่มีอะไรบ้าง และก็คงจะให้แม่นงเยาว์เสริมนะคะ ว่า ต่อไปเนี่ยตอนเย็นมีอะไรรำของโรงเรียนไหนรำอะไรบ้างให้แม่นงเยาว์เขาช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะคะ เชิญนะคะ ค่ะ เริ่มตั้งแต่ 8:30 นะคะ ค่ะที่นี่นะคะ และตรงนี้เราจะปู ให้นางรำของโรงเรียนศรีนรินทร์ด้วย โรงเรียนบ้านสามโคด้วยนะคะ ที่จะมาจัดแสดงตรงนี้ รำกนกติงตอง รำ กระทบไม้ แล้วรำกันตึมของเด็กเล็กๆเรื่องอันเรอะไรอย่างนี้นะคะ
คืออย่างนี้ค่ะ เนาะเราขอพูดในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งแต่ละพื้นที่ในอำเภอขวาวตอนนี้ทุกหน่วยงานต่างก็รับผิดชอบช่วยกันนะคะ ร่วมไม้ร่วมมือกัน แต่ส่วน คุณแม่2-3ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะรับผิดชอบในบ้านโบราณ ก็คงเห็น คนทำก็คือคนโบราณแหละเนาะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ เราก็จะจำลองให้เห็นได้ชัดเรื่องเวทีวัฒนธรรมประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ บ้านโบราณของเราก็จะมีการจำลอง พิธีกรรมว่าการขึ้นบ้านใหม่เราต้องเตรียมอะไรบ้างเราก็จำลองแค่สมมุติว่า 100% เนี่ยเราจำลองได้แค่50นะคะ แล้วการที่พอหลังจากจำลองขึ้นบ้านใหม่แล้วเราจะมี5ตำบล เราจะมีการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะในการทำอาหาร เหมือนเรามีงานขึ้นบ้านใหม่เราพี่น้องที่มาขึ้นบ้านใหม่เราต้องมีอาหารการกินต้อนรับนะคะเราก็จะให้มีของดีของแต่ละตำบลมีอาหารการกินแต่ละตำบลมาร่วมด้วยช่วยกันนะที่ตรงบ้านหลังนี้ แล้วก็จะมีขนมนมเนยเราก็จะมาชวนว่าพี่น้องเราพยายามมีขึ้นบ้านใหม่เทศกาลประเพณีของบ้านเราก็คือพี่น้องมาร่วมด้วยช่วยกันในการทำขนมอะไรที่มันเป็นประเพณีบ้านเรามันมีขนมอย่างขนม น้ำด่างขนม ข้าวต้มหางยาวขนมเทียนขนมอะไรก็จะได้เห็นในพรุ่งนี้นะคะแล้วก็มีของดีแต่ละตำบลทั้ง5ตำบล ว่าอย่างตำบลเขวาสินรินทร์มีอะไรที่เป็นของดีตำบลปราสาททองตำบลตะกูกตำบลบ้านแร่ทุกตำบลจะมารวมกันอยู่ที่นี่เพื่อที่อยู่ต้อนรับพี่น้องที่มาเที่ยวมาชมได้ มาจากทางไกลมาจากที่อื่นท้องถิ่นอื่นให้มาชมเขวาสินรินทร์เราว่าเราจะมีอาหารการกินต้อนรับท่านนะคะได้มาขึ้นบ้านใหม่มาชมบ้านใหม่แล้วก็ได้มาทานข้าวร่วมกัน มาจับจ่ายซื้อของกับ พวกพี่น้องเราชาวขวาวที่มีความขยันหมั่นเพียรการทำโคกหนองนาเอ่ยการทำปลูกพืชผักสวนครัวเอ่ยก็เราจะเอามาโชว์มาขายด้วยให้ชิมด้วยแจกจ่ายด้วยนะส่วนตรงนี้ในบ้านหลังนี้นะคะก็ขอเชิญชวนพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลจากที่เคยทำงานอยู่แต่ในบ้านใน1ปีเรามีงานครั้งหนึ่งเนาะ ในอำเภอเราจากที่เราอยู่แต่บ้านเหน็ดเหนื่อยกับการ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทำผ้าวันนี้พรุ่งใน3วันนี้อำเภอขวาวเราจะให้พี่น้องเราเอาภูมิปัญญา ที่มีอยู่ในอำเภอมาโชว์ให้พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงได้มาพบมาเห็นมาชมมาชื่นชมอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้น ก็เชิญชวนวันนี้เป็นวันที่เราเริ่มซึ่งถ้าเห็นแต่งตัวดูแล้วจะไม่สุภาพมากก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตากแดดมา2วันแล้วคุณนายมาจากปัตตานีแดดเผา <laughs> แดดเผาแต่เราก็ทำเพื่ออำเภอขวาวเราก็เหน็ดเหนื่อยขนาดไหนก็ณตอนนี้ไม่แน่ใจว่ากี่ทุ่มถึงจะเสร็จ เมื่อกี้ไปขนสัมภาระมาเพื่อที่จะทำลานที่จะให้ลูกหลานเรามารำในขณะที่ ทั้งวันจะมีลูกหลานเราจะมีแสดงตอนค่ำทุกวันมีรายการเรือมันเรซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีบ้านเราอะนะคะ
ครับ
มีกระนบติงตองซึ่งเป็นอะไรที่เราควรจะอนุรักษ์เพราะท่านพระเทพท่านส่งเสริมเรื่องกระนบติงตองสุรินทร์มีชื่อเสียงมากนะคะแล้วก็ มี น้องๆจากโรงเรียนสามโค มารำกันตรึมซึ่ง ในพื้นที่โรงเรียนของพวกเราจะมีลูกๆเราที่เก่งเรื่องการละเล่นให้มันสมกับคอนเซ็ปต์ของงานคือนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเรือมกันตรึมก็คือจะได้มาพบเจอที่นี่นะคะแล้วก็จะมีอาจารย์มณี ท่านอาจารย์มณีซึ่งเป็นทีมงานของแม่นงยาวที่เราจะ ส่งต่อเรื่องดีๆในด้านวัฒนธรรมคือส่งต่อให้ลูกให้หลานไม่ว่าจะให้ลูกหลานรำกันตรึมร้องเพลงจะเรียนกันตรึมอาจารย์มณีจะมาอยู่กับเราทั้ง3วันจะอยู่บนบ้านหลังนี้จะเอาซอมานะคะจะมีคุณไพฑูรย์ซึ่งมีความสามารถเรื่องเพลงกันตรึมจะมาช่วยกันขับกล่อมตรงนี้ให้พี่น้องเราที่มามีความสุขค่ะอาจารย์ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณนาย
ขอบคุณนะคะ
ความรู้สึกที่มาเขวาสินรินทร์มาแล้วก็ได้พูดคุย ครับ
จ้ะพี่
ก็เป็นยังไงบ้างครับ
จ้า
ก็โอเคนะคะ ยินดีแล้วก็ ยินดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานใน ของเขวาสินรินทร์นะคะ จากไปก็2 ปีแล้ว
อ๋อ
2 ปีแล้วค่ะ
ครับ
นายอำเภอมาอยู่ที่นี่
ครับผม
ได้8 เดือนแล้วก็ย้ายกลับไปใต้
ให้พิมพ์กับปุ๊มาให้พิมพ์กับปุ๊มาเลย
ตอนนี้แม่ๆเขาก็โทรไปว่าคุณนายรบกวนมางานนี้นะ
พี่พักผ่อนก่อน บอกพิมพ์
ก็โอเครับปากมาก็ช่วยเต็มที่ค่ะ
เชื่อ จ้ะเชื่อ
เต็มที่ค่ะ เพื่อเขวาสินรินทร์นะคะ
พี่จ้าขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ